เอาละครับสนามหนึ่งครับรุ่นประชาชนนะครับรอบ quarter final ชนะได้เข้าสู่รอบรองนะครับ เดอะคิงสนุกคลับครับเป็นทาวเวลลิ่งครับ ทาวเวลลิ่งเช่นเดียวกันนะครับจับบอลสองขานะครับ กระโดดไม่ได้ครับกระโดดไม่ได้ครับคุณกระโดดจับบอลไม่ได้นะครับ ยิงเลยครับบัณฑิตยิงลูกนี้ไม่ลงบอลโดนใครออกครับ ยังคงเป็นบอลของทางเดอะคิงสนุกคลับครับ ไปทางซ้าย สองคะแนนลูกนี้ไม่ลงแย่ง rebound กันเป็น เค เอส บี เอ็กซ์ ครับ สต็อปยิงหนึ่งคะแนนลูกนี้ไม่ลง นิกกี้ บอลมาจ่ายเอาไว้ให้พีทครับพีทมาที่หมายเลขสามยิงสองคะแนนเรียบร้อย สองต่อศูนย์ครับ เค เอส บี เอ็กซ์ เค เอส บี เอ็กซ์ ข้ามเข้ามาลูกนี้วางขวาไม่ลงตามซ้ำไม่ได้ เดอะคิงสนุกเกอร์เดอะคิงสนุกคลับครับ hand off มาให้กับ นิกกี้นิกกี้ยิงสองคะแนนยิงซ้ายลูกนี้ไม่ลง เอส บี เอ็กซ์ เก็บบอลมาพาบอลออกไปครับแล้วยิงสองคะแนนสวนเข้ามาลูกนี้แรงเกินไปยังเก็บ rebound ได้ มาที่หมายเลขสองสต็อปยิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงเก็บบอลมาตัดบอลเข้ามาได้หรือเปล่าครับ เหยียบเส้นนะครับ ตอนนี้นี่เสียงนกหวีดของสนามสะเทือนทั่วไปหมดแล้วนะครับ เค เอส บี เอ็กซ์ กระแทกเข้าไปพยายามจะไหลขึ้นซ้ายลูกนี้เบาเกินไปเป็นโอกาสของทางเดอะคิงสนุก คิงสนุกครับบัณฑิตข้ามมาแล้วสลับให้มิกกี้มิกกี้ผ่านมาหมายเลขสามสต็อปยิงสองอีกแล้วลูกนี้เบาเกินไปยังตามไปเก็บบอลได้ มาที่มิกกี้ แล้วสวนเข้ามาโล่งๆเลยครับวางขวาลงไปสามต่อศูนย์คะแนน เอส บี เอ็กซ์ ไม่ได้ครับจ่ายมาแล้วไหลไปรับบอลขึ้นขว โดนบล็อกจากด้านหลังครับ เป็นทีมสนุก มาครับ สนามที่สามครับตอนนี้ กำลังสนุกทีเดียวครับหกต่อหกคะแนน เวลาเหลือสองนาทียี่สิบเอ็ดวินาทีครับ โอมาชิกิลูนะครับอยู่ในชุดสี
ในคู่ต่อไปของสนามที่หนึ่งนะคะจะเป็นการแข่งขันในรุ่น สิบสอง ปีมิกซ์ ระหว่างทีมรวมศิลป์วิทยาเอ กับทีมกันทรลักษณ์วิทยานะคะ นักกีฬา standby รอข้างสนามที่หนึ่งได้เลยค่ะ
เวลา สิบสามจุดเก้า วินาทีนะครับเสมอกันอยู่ครับสนามที่สาม แล้วเป็น ที เอ ดี เอ็ม จะได้ยิงลูกโทษครับ ลูกโทษลงไปเอาละครับขึ้นนำเก้าต่อแปดโอมาเป็นบอลออกไปครับและโอมาซิกุลู จะได้เช็คบอล ไปเองครับหมายเลขหนึ่งได้เข้ามาลูกนี้โดนปัด ฟาวล์นะครับ ฟาวล์ครั้งที่ห้านะครับทาง ที เอ ดี เอ็ม เก้าจุดสอง วินาทีครับ โอมาชิกุลูหมายเลขหนึ่งหมุนลูกนี้ขึ้นยิงเสมออีกแล้วครับแล้วสามวินาทีได้ฟาวล์ครับ ฟาวล์ครั้งที่ห้าครับเป็นเช็คบอลนะครับสองวินาที เอาละครับ ที เอ ดี เอ็ม แพ้ชนะเสมอครับเฮนี้ครับ สองวินาที ยิงลูกนี้ไม่ลงครับต่อเวลาครับสนามที่สาม เก้าต่อเก้าคะแนนนะครับ ตอนนี้เราเสมอกันเก้าต่อเก้ามาสามคู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สลากกินแบ่งสลากกินไม่เคยแบ่งรัฐบาลนะครับงวดนี้ต้องมานะครับเก้าเก้านะครับ เราเป็นบอลของทาง ที เอ ดี เอ็ม หรือเปล่าครับได้เช็คบอล เป็นบอลของ ที เอ ดี เอ็ม นะครับใครได้สิบเอ็ดชนะนะครับ เวลาไม่เดินนะครับ ใครได้สิบเอ็ดชนะเลยครับ นำทีละแต้มก็ได้หรือว่าจะกดทีเดียวสองแต้มก็ได้นะครับ เอาละครับ ที เอ ดี เอ็ม หมายเลขสองจ่ายมาหมายเลขสามยิงครับสองคะแนนลูกนี้โอ้โหไม่ลงแล้วเป็นโอกาสของทางโตมาชิกุลูโตมาชิกุลูจ่ายมาหมายเลขหนึ่งยิงไม่ได้พาบอลมาแล้ว side step ยิงสองลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound ได้ซ้ำลงไป ต้องการคะแนนเดียวนะครับโตมาชิกุลูแล้ว warning ครับไปสัมผัสบอลหลังบอลลงไปแล้วนะครับ ที เอ ดี เอ็ม หมายเลขสองขอซ้ายขอแต้มหนึ่งเหมือนกันครับเอาละครับใครได้คะแนนเดียวชนะเลยนะครับ เล่นครับเล่นครับอ่าฟาวนะครับ warning ครับ ตอนนี้ผมหลงนกหวีดแล้วนะครับ ทีมฝั่งไหนเป่าก็ไม่รู้นะครับ เอาละครับโตมาชิกุลูต้องการคะแนนเดียวครับ ข้ามเข้ามาลูกนี้แล้วไหลมาแล้วบอลขึ้นเรียบร้อย โตมาชิกุลูครับ ก้าวเข้าสู่รอบต่อไป
สนามที่สามนะครับ สิบแปด ปีหญิง เอส เอส เค และราชประชา ห้าหนึ่ง บี นะครับ ลงสนามได้เลยนะครับ
สนามที่หนึ่งตอนนี้ยิงสองคะแนนครับ ไม่ลง ทางคิงสนุกยิงสองแต้มบัณฑิตเรียบร้อยได้ไปอีกสองคะแนนสิบเอ็ดต่อห้า เค เอส พี เอ็กซ์ กินรองเท้า หมายเลขสองหลอกแล้วเฟดยิงไม่ลงเข้ามือมิกกี้ออกมาที่บัณฑิตอีกแล้วครับบัณฑิตสองคะแนนลูกที่สองมาแล้วครับ สองลูกติดต่อครับบัณฑิตหลักหารอดีตทีมชาติไทยนะครับแล้วลูกนี้มีการฟาวล์กันเกิดขึ้น ขอเวลานอกนะครับเดอะคิงสนุกคลับครับ นำอยู่ สิบสามต่อห้า นะครับเวลาเหลือสองนาทีสิบเอ็ดวินาที เราอย่าไปดูเลยครับว่าเหลือเท่าไหร่ครับ <laughs> เราเราเราคิดกันดีกว่าว่าเราจะได้กลับบ้านกี่ทุ่มนะครับ ลูกโทษลูกนี้ไม่ลงครับ อีกลูกหนึ่งนะครับ
ยี่สิบสามปีชายนะครับ ป้องประภาและตั้งเจริญไฟฟ้ามารับไปส่งรายชื่อด้วยนะครับ ยี่สิบสามปีชาย ป้องประภาและตั้งเจริญไฟฟ้ามารับไปส่งรายชื่อด้วยครับ
จริงเหรอครับ บัณฑิตหลักหารเป็นคนศรีสะเกษเหรอครับ ใช่เหรอครับ บ้านมันอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับบ้านผมก็คนศรีสะเกษนะ แล้วสองคะแนนอีกแล้วครับ สิบห้าต่อห้าคะแนนนะครับ เก็บบอลได้ครับมิกกี้ไปที่บัณฑิตบัณฑิตยิงอีกแล้วลูกที่สี่มาหรือเปล่าลูกนี้ไม่ลงครับแล้ว เค เอส บี เอ็กซ์ มาที่หมายเลขสี่ข้ามเข้ามาโล่งๆข้ามวางลูกนี้แรงเกินไปอีกครับแล้วมิกกี้มิกกี้หลอกจ่ายโอ้โหจ่ายมาสวยครับยิงลูกนี้สองคะแนนไม่ลงมิกกี้ยังเก็บบอลได้บอลหลุดมาเข้ามือเอ้าตัดมาเข้ามือทางคิงสนุกขับครับไม่ได้ครับต้องออกก่อนนะครับ บอลเปลี่ยนการครอบครองไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ ยิงสองคะแนนไม่ลง ยังเก็บได้ครับซ้ำลงไป หกต่อสิบห้าครับหนึ่งนาทีสามวินาที ยิงสองแต้มเรียบร้อยครับสิบเจ็ดต่อหกคะแนนครับ หมายเลขสี่ยิงสองคะแนนไม่ลงเก็บ rebound ได้ครับตัดบอลมาหมายเลขสามขึ้นไม่ลงอีกสามอีกทีนึงได้ครับ เจ็ดต่อสิบเจ็ดครับแต้มสิบแต้มระยะห่างนะสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound ได้ครับ เค เอส บี เอ็กซ์ สองคะแนนสวนเข้ามาลูกนี้ไม่ลงเป็นเดอะคิงสนุกสองคะแนนบัณฑิตไม่ลงครับ เวลาเหลือยี่สิบเจ็ดวินาที เข้ามาโดนเขี่ยจากด้านหลังออกไปครับ shot clock สี่วินาทีนะครับ สิบเก้าต่อเจ็ด สี่วินาทีครับ ไม่ลง แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับ สนามที่สองตอนนี้ สุรินทร์กิฟเพนครับนำอยู่สี่ต่อสาม สุรินทร์กิฟเพนครับอยู่ในชุดสีแดงนะครับ นี่เป็นรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีผสมนะครับ
ต่อไปในสนามที่หนึ่งค่ะจะเป็นการแข่งขันในรุ่น สิบสอง ปีมิกซ์ระหว่างทีมรวมศิลป์วิทยา เอ กับทีมกันทรลักษณ์วิทยาค่ะนักกีฬาพร้อมแล้วลงสนามได้เลยค่ะ
สุรินทร์ทำได้พาบอลออกมาเวลาเหลือสิบสี่วินาทีจ่ายมาให้เปเปอร์แล้วโอ้โหไหลมาลูกนี้โล่งๆยิงลงไหมเรียบร้อย ห้าต่อสามครับสองคะแนนสองคะแนนลูกนี้โอ้โห สะบัดมาห่วงมาแล้วพาบอลหนีนะครับพาบอลหนีแล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นอันว่าสุรินทร์กิฟเพนครับเอาชนะหมูเด้ง ชาโล่หรือเปล่าครับขออภัยนะครับถ้าอ่านผิดนะครับห้าต่อสามคะแนนเข้าสู่รอบ รองชนะเลิศนะครับ ของสุรินทร์กิฟเพน
อ่ะต่อไป